ปรัชญา ศรัทธา คติ ความเชื่อ กับ Belief Channel อุปนิสัยของคนเกิดปีมะแม สุภาพเรียบร้อย และมีความอ่อนโยนครับ รักสงบ ชอบทำตัวตามสบาย ชอบความสันติ ไม่ชอบเรียกร้องอะไรจากใครนะครับ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาเรียกร้องด้วยนะ เป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แล้วก็ยังมีหัวทางด้านศิลปะ มีเสน่ห์ดึงดูด สร้างมิตรภาพได้ง่ายนะครับ มีความเข้าใจผู้อื่น เข้ากันได้กับคนส่วนใหญ่ทั่วประเทศ จะเป็นคนสบายๆ ชอบแสวงหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองครับ ไม่ชอบการซุบซิบนินทา มองคนในแง่ดี ไม่ทำร้ายใครให้เจ็บปวด แต่คนปีมะแมเนี่ยก็ยังต้องการกำลังใจจากผู้อื่น แล้วก็อาจจะรู้สึกขาดความมั่นใจด้วยนะ และก็ลังเลที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ครับ ควรตั้งเป้าหมายแล้วก็แสดงออกในการตัดสินใจให้มากๆเลยนะ ต้องกระตุ้นตัวเองให้มากๆเลย ให้มีความกล้าหาญที่มากขึ้น จัดการแล้วก็จัดลำดับความสำคัญก่อนหลังให้ดีนะครับ ถึงจะเริ่มลงมือทำในสิ่งต่างๆ ได้อย่างมีระเบียบวินัย แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องของความรักสำหรับคนเกิดปีมะแมเนี่ย จะเป็นคนค่อนข้างแสดงออกอย่างระมัดระวัง คนเกิดปีมะแมไม่ชอบทำงานในสภาวะกดดันหรือมีเรื่องการเมืองในที่ทำงานนะครับ